สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์ทุกท่าน และพยาบาลทุกคนที่อยู่จิตเวชไม่ว่าจะเป็น สิบห้าทับหนึ่ง หญิง ไม่ว่าจะเป็น แปดทับแปด ที่หนูไปโรงพยาบาลมานะคะ หนูถามจริง โรงพยาบาลเปาโล เมโลเดียน สะควานพาย สะพานควาย ทำไมต้องหมอพีท ทำไมต้องสวมเขาให้หนู หนูบอกตรงๆนะ ลูกของหมอพีทอยู่กับหนู ชื่อว่าสายป่าน ทำไมต้องทิ้งหมิว แล้วก็ทำไมต้องให้หนูไปสอนหนังสือ หรือให้ช็อกโกแลต และให้หุ่นยนต์อัตโนมัติคล้ายๆหุ่นอาซิโม ทำไมต้องให้หนูเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปหลังตรงนั้น เพราะว่ามันอันตรายมาก เพราะมันเป็นซอยโรงช้อน คุณหมอพิษคะ ทำอย่างนี้ทำไม ทำไมเลี้ยง ทำไมไม่กล้าเลี้ยงลูก ให้หมิวกับหนูเลี้ยงลูกทำไมคะ สายป่านเป็นเด็กผู้ชาย ไม่ใช่เด็กผู้หญิง หนูขอสารภาพบาปแบบพระเยซูคริสต์นะคะ อ่ะ หนูทำอย่างเงี้ย คือการสารภาพบาปในประเทศยูโรเปียน อ่ะ หนูพูดจริงๆ หนูพูดแล้ว ข้าแต่แอง ข้าแต่พระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ My name is ชลวิศา พร้อมสุข หรือ nickname is Night I am sorry เอ่อ in your sick I don't understand thank you จุด full stop ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน หนูทำอย่างเงี้ย หนูอ่านพระคัมภีร์นะคะ แพทย์ วิชรุตเกษมภักดีพงศ์ทิ้งลูกตั้งแต่เล็กๆทำไมคะ ทำไมหลอกจอย ทำไมหลอกแหม่ม ทำไมหลอกไหนไนท์ ทำไมหลอกทุกๆคนที่เป็นอาจารย์แพทย์ และทำไมโกหกพวกหนู พวกหนูไม่ใช่ buffalo พวกหนูไม่ใช่ นาวเลต buffalo แล้วก็ Screaming Dog พวกหนูไม่ใช่ควาย ที่จะมาหลอกหนูได้ทุกคน หมอ หมอทำหมิว แล้วก็หมอทำเดีย หมอทำใครๆมามั่งแล้วคะ หมอยอมรับเป็นได้ไหม รับผิดชอบของจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์ หมอทำอย่างนี้ทำไมคะ มันไม่ดีเลย ถ้าดีเขาก็ไม่เอาไป มอสตาดามุดบิ๊กบอส เขามีจริงนะคะ หนูบอกแค่นี้นะคะ คุณหมอพิชรุตเกษมภักดีพงศ์ขอบคุณค่ะ Thank you your for attention กรุณา ขอ let by in your body.